ว้าว พ่อมึง จะสามหัวพี่
ฟังแล้วมันอึดอัดเนาะ
กูนึกว่าจะหัวที่สี่เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยลูกโง่แม่ง
แค่นี้หนักจริงหนักจริง
Can you just flip down?
ไม่ดีนะคะไม่ดีนะคะ
ไปไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง เอเลยวิ่ง
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายของค่ำคืน
บี อยู่นี่หมดละอยู่เอหมดละ
มีแถบ Cypher ใช่ปะ
เป็น เรื่อง
แค่นี้ละ
เป็นเรื่องของ
โอ้
ซากุระคุง
ผม
แล้วทีนี้ซากุระคุงเนี่ยตอนนั้นเขามีเพื่อนอยู่
You have
แล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยชื่อว่าโค
ไปเล่นตรงนี้ได้ปะ
ซากุระคุงกับโคกิเนี่ยก็
ไม่ไม่ไม่อย่าไปเล่นตรงนั้น
คุยกันบอกว่า โคกิก็มาเนาะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงซากุระ
ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
กูเนี่ยไปดูว่าแม่งมีอยู่สถานที่
ผมเชื่อใจพี่ผมจะไม่พูดแล้วกัน
ที่มันเป็นตึกร้างเก่าๆอ่ะเห็นเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะผีดุ มึงไปไหม
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่เอากูไม่ชอบไปพวกแบบสถานที่แบบนั้นอ่ะ กูรู้สึกว่า มันไม่โอเคกูไม่ไปไม่ไปไม่ไป
โอ้
Let's go.
ไอ